อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ ลมแรงมากเลย ลมอย่างนี้แหละดีนะคะ ไม่ต้องฝนมา ลมนิดๆนะคะ อย่าลมแรงนะคะ ลมในทุ่งข้าวนะคะ เสียงลม <laughs> โอ้ย ดอกไม้มันถูกฝนเยอะมันก็ตายนะคะทุกคน กุหลาบหินก็เลยกลายเป็นกุหลาบแคะเลย ไม่มีเวลาจะใส่กระถางนะคะ น้องเริ่มโตแล้วนะคะ เดี๋ยวตัดออก ให้เขายาว ให้เขายาวนิดหนึ่งก่อนนะคะ ขึ้นบนต้นไม้แล้วตอนนี้ เงินไหลมาสีชมพูค่ะ อันนี้อะไรไม่รู้นะคะเนี่ย หล่นตรงไหนก็จะเกิดตรงนั้นนะคะ สวยมากเลย น้องกำลังขึ้นเต็มเลยนะคะเนี่ย จบคลิปค่ะทุกคน